สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบอกกล่าวข่าวลุงจงนะครับวันนี้ลุงจง มีสาระดีๆมาบอกอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาต้มสมุนไพรนะครับ บำรุงกำลังนะครับ ท่านที่ไม่มีกำลังวังชานะครับสมุนไพรที่ว่านี้ก็คือตำแยแมวนะครับท่านผู้ชมครับตำแยแมวนี่เองนะครับ ถ้าเอามารักษาโรคหอบหืดได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ แต่มันยังมีสรรพคุณที่เหนือกว่านั้นอีกสำหรับท่านชายนะครับ เอารากของเขานะครับเดี๋ยวนี่นี่ครับถอนมาเลยครับ เดี๋ยวลุงจงก็จะเอาไปล้างนะครับล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับตำแยแมวที่แมวเขาชอบกินรากนะครับ แมวก็จะ กัดกินรากโอ้โหอร่อยอร่อยนะครับแต่เราจะใช้รากของเขานะครับ ต้มกินนะครับเพื่อบำรุงกำลังนะครับ ท่านผู้ชมครับ พอเราล้างให้สะอาดแล้ว ก็จะตัดเป็นท่อนๆนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งนะครับสักสองสามแดดนะครับ เราจะใช้รากแห้งนะครับก็ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ กรัมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับประมาณหนึ่งกำมือเนี่ยครับแต่ละครั้งนะครับ ต้มกับน้ำนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แต่ถ้ายะอ่าแต่ถ้ารากสดก็ใช้ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ กรัมนะครับ ต่อน้ำลิตรครึ่งถึงสองลิตรนะครับ เติมน้ำลงไปเลยนะครับ ลิตรครึ่งนะครับอันนี้ลิตร น้ำลิตรครึ่งนะครับ ต้มให้เดือดนะครับต้มให้เดือด เดือดประมาณสิบนาทีนะครับ พอน้ำยาออกแล้วก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับสีน้ำตาลนะครับ น้ำก็จะเป็นสีน้ำตาล ส่วนวิธีดื่มก็ ให้ดื่มวันละแก้วกาแฟก่อนนะครับ ดื่มก่อนอาหารนะครับช่วงไหนก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ ก็อาจจะเป็นเย็นหรือว่าอาจเช้าก็ได้นะครับดื่มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะรู้ว่า เรามีพลังวังชา ไม่เหนื่อยง่ายนะครับสำหรับคนวัยทองเหมือนลุงจงนี้นะครับ นี่ก็เป็นสมุนไพรทางเลือกหนึ่งนะครับที่ลุงจงได้นำเสนอนะครับ มา บอกกล่าวให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบนะครับ ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมให้กำลังใจลุงจงด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ลุงจงขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ